FC บางท่านบางคนนนทิยาลงไปแล้วคลิปโค้งสุดท้ายของพ่อบุญนำนะคะ บางท่านบางคนบ่เห็นนะคะ ก็เลยอยากขอตั้งกล้องใหม่ เมื่อตะกี้นี่หาข้าวกินนะคะ กินข้าวแล้วก็มีพ่อเมาพ่อเมานี่เป็นคนวิเศษ เพิ่นจะมีองค์ในตัวของเพิ่นนนทิยาก็เลยถามว่าพ่อเมานั่งอยู่นี่ พอลี่จะถือเลขบ่ พ่อบุญนำจะถือเลขบ่มื้ออื่นจะโชคดีบ่เพิ่นบอกว่าถือ พอลี่จะถือบนหรือล่างเพิ่นบอกว่าพอลี่จะถือเลขล่าง แล้วนนทิยาก็เลยถามว่าพ่อบุญนำจะถือบ่เพิ่นบอกว่าถือพ่อบุญนำจะถือเลขบนหรือเลขล่างเพิ่นบอกเลยว่าถือบนนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องถามพ่อบุญนำว่าพ่อบุญนำจะซื้อเลขบนซื้อตัวใดแบ่งปัน FC นำแน่บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นคลิปโค้งสุดท้าย อันนี้จะเป็นโค้งสองเด้อพี่น้อง นั่งยิ้มอย่างเดียว คือได้ยินข่าวว่าฝันดีฝันว่าผู้สาวมามักเต็มเลยบ่พ่อ
บ่แม่นมามักดอกมาขอนอนเฮียนนำบ่มาขอนอนนำคนเด้
เอา
อย่าเข้าใจผิด
<laughs> สิว่าจังไดมาขอนอนเฮียนนำ
มาขอนอนเฮียนนำมาหลายโพดเว้ย
ผีผู้หญิงมาหลายแถว
อืม
มาหลาย
อืม
ให้เพิ่นนอนไสล่ะมาหลาย
ให้นอนตามเฮือนล่ะตามเดินตามหยังก็มี
คนหูจักบ่พ่อมาขอนอนบ้านนำ
บ่ ฮู้จักจักคน จะสิมาทางไกลจะมีลากันมาจั่งใดบุแหล้ว
มื้อจั่งหนึ่งก็มาขอกินน้ำนำแม่นบ่
แม่น
แต่ละมื้อนี่ฝันมีแต่คนมาหาบ่พ่อ
แม่น
พ่อคันฤทธินนทิยานี่คันเขียนเลขไว้หรือ ซื้อเลขไว้ถ้าฝันว่ามีคนมามัก คือเลขเข้าแต่ว่าฤทธิคนเฮามันจะบ่คือกัน
ลอตเตอรี่ก็เอาไว้อย่างละสองใบอยู่ดอก
อ๋อซื้อไว้อย่างละสองใบ
เลขที่ให้ไป เออ
ซื้อไว้อย่างละสองใบ หนูถามพ่อเมาพ่อเมาว่าพ่อบุญนำจะถือเลขข้างบน หนูก็เลยข้องใจว่าพ่อบุญนำซื้อตัวใดข้างบน
ซื้อ เลขที่ให้ไปล่ะ837
จ้า
บัดนี้หังจ่อเข้ามาครับตัวเดียว837สองตัวก็37ตัวเดียว
จ้า โคโลเลย
โคโลเลยกลับเด้กลับนำเด้
กลับนำเดี๋ยวสิเขียนกลับให้
ซื้อ บ่กลับตับแตกคือสร้างลี่เด้
<laughs>
ของข่อยมีแต่เจ้ามือหงายเลยข่อย
เออ
มีซ้ำนี่แม่นบ่พ่อ
แม่นความ แน่นเข้ามาอีกแล้ว
บัดนี้ยามซื้อนี่พ่อเน้นบนหรือเน้นล่าง
หมดเทิงนั่นเลย
น้ำหนักเท่ากันแต่ให้กลับนะมันบ่หนูเลยเขียนเอาหนูสิเขียนไว้ว่าบนล่างเนาะ
ทอๆกัน อืม อืม อืม
พ่อเมาเพิ่นบอกว่าพ่อสิถือเลขบนเนาะพ่อหนูสิถามนี่
อืม
โค้งสองนี่แขนก็เก้าได้พี่น้อง
อืม
หางเดียวโคโล <laughs> บ่ได้ให้ละ
แต่อยู่แถวนี้เพิ่นจ่ายครึ่งหนึ่งเด้อ
แถวอำเภอเฮานี่บ่
มัน
แม่น
เป็นแต่เขตเฮาปะ
เขตอื่นเพิ่นสิจ่ายเต็มอยู่ได้เนาะ
บ่ฮู้
พี่น้อง FC ผู้ใดบ่เห็นโค้งสุดท้ายพ่อบุญนำเลขต้นไม้นะคะเลขต้นไม้วงเล็บให้ บางคนสิบ่เข้าใจที่มาที่ไปของเพิ่นเนี่ยคนไม่ธรรมดาถูกมา10 งวดซ้อนนี่ เลขต้นไม้หรือเลขพุ่มนี่ พุ่มต้นไม้นี่ อันนี้โค้งสองแล้ว หางเดียวโคโลพี่น้อง ยืนยัน837เลข2ตัว3773นะคะ ถ้าเอาแบบว่าพลาดเพิ่นก็บอกว่าต้องซื้อบนซื้อล่างแต่ว่าหางเดียวเลยแต่ก่อนคลิปนั้นมันสิมี37 38ด้วยนะว่านะ ที่หนูมาตาม
โค้งแรก
จะมี โค้งแรกมันจะมี37 38เนาะ
อืม อืม
อันนี้โค้งสุดท้ายหางเดียวได้พี่น้อง
ผู้เฮ็ดเอาไว้ก็อย่าไปขืนเด้อล่ะ
เนาะ
ผู้เฮ็ดไว้ก็อย่าไปขืนเด้อล่ะ38น่ะ
กะเอาไว้เนาะ
เออบ่แม่นสิ
นะคะ3837เลข2ตัวก็คือ
อืม
ล่มจักหน่อยนะคะ373เอาลงพื้นก็ได้เนาะ พอจับให้นะ ล่มนะ เอ้า ชัดเจนบ่837เลข3ตัวเลข2ตัวเพิ่นให้ซื้อ37 73กันบนกันล่าง เพราะว่าถามพ่อเมาพ่อเมาบอกว่าพ่อบุญนำจะถือเลขข้างบน
ซุมเฮ็ดไว้ก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะอันนี้คันมันบ่คักใจก็ ซัดเข้าไปอีกอันนี้โค้งนี่
โค้งสองแล้ว
อืม
คันแม่นมืออื่นมาทาย
แน่นเข้าไปอีก
ก็คือทายเลขออกแล้วเนาะ
แม่น
นะคะ ชัดเจนค่ะเก่า ทายหลายรอบว่าแม่นหลายโตได้พี่น้องหลายรอบทั้งหน่อยโตลงเหลือหางเดียวโคโล บางคนอย่าบอกได้ว่าบ่เห็นคลิปเลยเนาะ เพิ่นอาจจะเฮ็ดงานเพิ่นบ่เห็นเนาะ ฝันว่าได้ปูได้ปลาบ่
ปูปลางวดนี้อันบ่ได้ฝัน
ฝันมีแต่คนมาหา
มีแต่คนมา มันต้องมีอิหยังสักอย่างล่ะคนจังมาหาเฮามาเพิงมาพาหยังกินน้ำกินใน อิหยังจังมาขอนอนขอหยังจั่งซี้ มาก็บ่แม่นมาผู้เดียวเด้มาขอนอนนำเฮา อันนี้มาเป็นหมู่เป็นคณะคือจั่งเดินทางมาแต่ทางใดนี่
มาทางไกล
เออ
คือได้ยินว่ามื้อหนึ่งพระฝันว่าพระบอกให้พ่อไปลั่นระฆัง
แม่น
แปลกเนาะ ฝันดีดี
งวดนี้ถ้าเขาได้สามโต เหมาซ่องเลยเฮา
เมาซ่องไปยัง
เหมาซ่องรวยแล้ว
ไปด้วยยกซ่องเนี่ยว่าเมาซ่องมาเด้อพี่น้อง
เออ เออรวยยกซ่อง
ฟังเด้อพี่น้องเด้อพ่อบุญนำว่าเลขงวดนี้ถ้าเขาสามตัวนี่รวยยกซ่องที่แรกเพิ่นเว้าผิดเพิ่นว่าเมาซ่อง <laughs> รวยยกซ่องนะคะเพิ่นว่า
อืม
ตั้งแต่พ่อขอภูมิอยู่นี่บ่ทันได้เข้าสามตัวจักเที่ยมันบ่
บ่ทันได้
คันเข้าสามตัวน่าจะเป็นงวดนี้แมันบ่
แม่น
บ่แน่เนาะพ่อเนาะ
อืม
ตามที่เคยขออยู่ภาคเหนือนี่
สามต้องมาหนึ่งแล้ว
อิหยังก็พ่อ
ถ้าเข้าสามในสามมันต้องมาหนึ่งสามตัว
อ๋อถ้าเคยตามที่เคยขอประวัติความเป็นมาเคยขออยู่ภาคเหนือที่ถูกบ่อยๆเนี่ยถ้ามาสองตัวหลายงวดแล้วมันจะมาสามตัวแม่นบ่พ่อ
อืม อืมอืม
เขาหมายถึงว่าเอาแบบเข้าใจง่ายเนาะหมายถึงว่าเข้าสองตัวหลายงวดแล้ว
อืม
มันจะมาเข้าสามตัวแม่นบ่
อืมอืม
คันมันเข้าก็สิบ่เข้างวดนี้บ่พ่อ
บ่แน่แล้ว
ตามที่พ่อเคยเฮ็ดมานี่ มันเข้าโตดจักเที่ยบ่
โตดแต่จำได้เด้อ โตดนี่บ่ค่อยเข้าดอก ที่จำได้แต่66มา67มีแต่สามตัวตรงเด้
อ๋อเข้าตาตรง
เออโตดสิมีอยู่โดนโดนโดนอีหลีอยู่
โดนๆยังเข้าโตด
เป็น 3 ปี4 ปีแล้ว
บ่ค่ะ
ที่ได้ซื้อ357มันดอก375งวดนั้นก็ถือทั้งบนทั้งล่างเลยแต่เฮาเข้าโตด เฮาก็เลยบ่ได้หลาย
มันเข้าโตด
ข้างล่างจื้อบ่ได้แต่ว่าได้ข้างล่างพร้อมจื้อได้ครับ มาบ้านเฮานี่ล่ะมาเผาศพงานผู้ใดจื้อบ่ได้หลายปีแล้ว
อ๋อถ้ามันเข้าสองโตมาหลายๆงวดแล้วมันจะมาเป็นสามโตเลยแม่นบ่
แม่น
ฟังเด้อพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ เพื่อ FC โชคดีนะคะแต่ว่า38ซื้อไว้ก็อย่าทิ่มเนาะ ก็ปล่อยไว้จังซั่น
บ่อันนี้ต่างหากอันนี้
อันนี้เน้นเนาะเน้นให้มันเหลือหน่อยก็เก่า
ตัดเข้าไปอีก
เพราะว่าพ่อเรายืนยันว่ามันเข้าสองโตหลายงวดแล้วงวดนี้มันอาจจะเป็นสามโตเนาะ
อืม
เพราะว่าฝันว่าได้ไปลั่นลังข้างแล้วฝันแต่ละมื้อมีแต่คนมาหาเนาะ เพราะว่าคันเลขเข้าคนก็มาหาถ้าเลขบ่เข้าบ่มีคนมาหาเฮาจักคนเด้เนาะ
บ่บ่มีไผดอก
บ่คิดซอดว่ามันบ่
บ่อืม
ก็หนูสิว่าผมพ่อเมาก็ทักพ่อเมาว่าพ่อบุญนำเลขเข้าบ่พ่อบุญนำจะโชคดีบ่เพิ่นว่าโชคดีถูกเลขบ่ถูกบนหรือล่างแล้วว่าพ่อบุญนำสิถูกเลขบน พ่อเมานี่เราสิบ่ตัวเพราะเราเป็นคนมีเส้นเป็นคนมีองค์ สรุปว่าพ่อเรานี่เด้อพี่น้อง โค้งสุดท้ายโค้งสอง 837นะคะ เลขสองตัวห้างเดียวคือ3773นะคะเพิ่นบอกว่าซื้อบนซื้อล่างเลยนะคะ แต่ว่ามั่นใจ ห้างเดียวโคโลนะคะ
ซุ่มซื้อแล้วก็ปล่อยไว้หั่นล่ะ
ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำเด้อ อย่าบอกว่าบ่เห็นได้อพี่น้องโค้งสองแล้วดินี่บ่มีอีก <laughs> ดีใจนำผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ได้นะพ่อแล้วบอกว่า ถ้าเลขออกตัวนี้สิรวยยกช่องมันว่าพ่อ เพราะว่าเฮาปล่อยลงตั้งแต่
มันหลายงวดแล้วมันบ่ทันได้เข้าสาม โต
มันใจสามโตมันบ่งวนเนี่ย
เข้ามั่นใจนำแหละ
เพราะว่าถ้าหนูจำบ่ผิด ว่ามันขอก่อน8มื้ออยู่บ่ฮึพ่อ
แปด
พ่อก็ไปยาดน้ำให้เพิ่นอยู่แม่นบ่
ตลอด
ให้เพิ่นเฝ้าตัวเลขไว้ให้แม่นบ่พ่อ
มื้อเช้านี่ก็ยังต้องไปเฮ็ดอีก
ค่ะ แล้วมื้ออื่นนี่มื้ออื่นวันที่17เป็นมื้อเลขออก
มื้อออก
ตื่นเช้ามาพ่อต้องไปหยาดน้ำให้เพิ่นแม่นบ่
ประหยัด
ตอน
แต่ละเช้านี่ตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังเรียบร้อยต้องย่างไปหั่น
ไปหยาดกลับมาจังมานึ่งข้าวบ่หรือจั่งใด
บ่เฮ็ดซุมนี้แล้วก่อนคือมันเช้าอยู่
มันเช้าอยู่ อ้าวให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำเด้อค่ะ
แล้วมื้ออื่นหังมื้ออื่นหังสิได้กรวดน้ำหลายมื้ออื่น
บ่ค่ะ
บอกเป็นลางๆไว้มื้ออื่นนี่สิบ่กรวดน้ำธรรมดาจ้อย
บ่ค่ะ
คนสิมากวดอาจสิทายมาแต่บ้านพุ่นก็ได้ มื้ออื่นนี่
ฟังเด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นมั่นใจ3โตนะคะ โค้ง2แล้วมั่นใจ3โตแล้วก็ คิดว่าน่าจะรวยยกช่องนะคะอ้าวให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ